พระเอกหล่อมากเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยดูนั่นดิผอ.ซื้อโต๊ะมานั่งมาใหม่อุ้ย
ไหนไหนขอดูหน่อยหุยหมีสีน้ำตาล
บ้าบ้านั่นใช่หมีที่ไหน นั่น คนดำประจำโรงเรียน
วาย
คนดำประจำโรงเรียน อะไรดำดำนะเธอคนอะไรดำดำ ดำโคตรดำเลยอะเธอ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ มากันหรือยังคะ มากันหรือยังเอ่ย ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แป๊บนะคะ รอเพื่อนๆก่อน โอ้ยคนดูตั้ง11,000 คนเลย ใครที่อยากขาวอยากสวยฟังทางนี้นะคะ วันนี้เจ๊กิ่งก็จะมีครีมดีๆมานำเสนอ นั่นก็คือครีมลกไก่เอกเอกเอกครีมตัวนี้นะคะ ใช้แล้วดีใช้แล้วสวย เห็นผลไวทันตา ขาวยิ่งกว่าหลอดไฟ ขาวยิ่งกว่าหัวไชเท้า ทาตั้งแต่หัวจรดเท้า ขาวตั้งแต่ชาตินี้ยันชาติหน้า จนเพื่อนๆต้องร้องทักว่า ขาวขาว ใครที่สนใจนะคะ วันนี้เจ๊กิ่งก็จะมีโปรโมชั่น ซื้อ 1 แถม 1 เพียงในราคา 999 บาท แค่พิมพ์คำว่า ขาวหนึ่งมาเลยค่ะ แป๊บนะคะ ขออ่านคอมเมนต์ก่อน คุณมิงมิงบอกว่าอยากเข้าร่วมไลฟ์ด้วย ได้เลยค่ะ แอดมินแอดมินเชิญคุณมิงมิงเข้าร่วมไลฟ์หน่อย สวัสดีค่ะเจ๊กิ่งสวัสดีค่ะคุณมิงมิง
มิงมิงดีใจมากเลยที่ได้เข้ามารีวิวในไลฟ์สดของเจ๊กิ่งสำหรับตัวมิงมิงนะคะ ใช้แค่กระปุกเดียวยังเห็นผลทันตา
ว่าแล้วทำไมคุณมิงมิงถึงขาวสวยขนาดนี้
ดูสิคะนี่ขนาดทาแค่ 3 วันยังขาวใสขนาดนี้ ถ้าทาเป็นปีจะขาวใสขนาดไหนคะเนี่ย
เจ๊กิ่งการันตีเลยค่ะ ใครที่ใช้ครีมลกไก่ของเจ๊กิ่งนะคะ ขาวสวยสวยใสทุกคนเลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากขาวใสเหมือนมิงมิงอย่าลืมใช้ครีมตาลกไก่นะ
ขอบคุณคุณมิงมิงมากเลยนะคะ ที่เข้ามารีวิวในไลฟ์สดของเจ๊กิ่ง
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย แอดมินแอดมินหมดไปกี่กระปุกแล้วอะฮะ2,000 กระปุกเลยเหรอ F ก่อนโอนก่อนขาวก่อนช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะ วันนี้เจ๊กิ่งไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนั้น
เฮ้ยเฮ้ยพวกแกรู้จักเจ๊กิ่งปะ
เจ๊กิ่งไหนก่อน
ก็เจ๊กิ่งที่เขาขายครีมลกไก่ไง เนี่ยเขากำลังดังเลยนะในโลกโซเชียลเนี่ยพวกแกดูดูดูสิเนี่ย ตอนนี้เขากำลังไลฟ์สดอยู่เลย
ไหนไหน
เนี่ยฉันเห็นคนเขาซื้อนะ ขาวเป๊ะปังเวอร์มากเลยอ่ะพวกแกดูดูสิเนี่ย
โอ้ยจริงเหรอ ฉันต้อง F บ้างละ
เออ ฉันว่าฉันก็จะ F เหมือนกันแหละ
พวกเธอห้าม F ก่อนฉันนะ เพราะฉันจะได้ขาวก่อนใครเลย
สนใจเนาะ
ใช่
จริง
ขาวมากเลยแก เดี๋ยวลูกค้า มีลบไก่ดีนะ ดีลบไก่นะ
โหดูน่าใช้จัง มีลูกค้ามาการันตีด้วย ลองสั่งมามั่งดีกว่า เพื่อนๆจะได้ไม่ล้อเราอีก
อ้ายเมืองกำนี้กิตาหังดีเล่
แกงส้มเกี๊ยวปลาว่าทักแห่เสร็จจะไปหาปลากินเองแล้ว
ดีคือกันปลาแถวนี้มันเอ๋
ถามมาแล้วว่า
จ้า สวัสดีอ้ายสวัสดีเอง
ตาคิมตาหังเล่
หนูสั่งครีมมาจากไลฟ์สดเห็นคนซื้อไปเจ้าเลยผิวขาวขาว
ไหนหาแม่เบิ่งนายกว่า
หนูเลยอยากขาวเหมือนสาวแอเสี่ยวกับโรงเรียนชอบล้อหนู
อย่าไปฟังคำปากของเซาเลย ถึงเฮาอีบ่ขาวแต่เฮาก็ควรภูมิใจในสิ่งที่เฮามี และอีกอย่างเลมันอาจมีอันตราย อย.ก็บ่มีให้เจ้าเล่
หนูก็บ่อยากให้เสี่ยวล้อหนูนี่นา
ไหมหนูไปเฮ็ดเสือยอมรับในแบบที่หนูเป็น แกโตขาวขึ้นไปทางเฮาดีขึ้นเนาะ หนูลองเอาความสามารถที่หนูมีไปทางเสือเบิ่งดีกว่ายะ
หนูลองทำตามคำที่อายบอกมา
อย่างเอมนี่สมัยสาวๆหัวกระไดหวนบ่เคยแห้งเลย
มีผู้บ่าวมาแอ่วหลายยะ
เฮ้อน้ำท่วมเบิดปี
อ้ายมันก็ปะไป
นี่เธอเอาภาษาไทยมาให้ฉันหน่อยสิ
หมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกัน นักเรียนทุกคนหยิบหนังสือขึ้นมาเปิดไปหน้าที่ 25 ค่ะ เปิดหรือยังคะ
เปิดแล้วค่ะ
อ่ะ วันนี้นะคะก่อนเรียนครูก็มีเรื่องมาแจ้งให้เรียนทุกคนทราบ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสัปดาห์หน้าโรงเรียนของเราจะจัดงานประจำปีขึ้น และในปีนี้นะคะ ก็จะมีการแสดงพื้นบ้านที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวไทยทรงดำ เป็นการแสดงฟ้อนรำประกอบเพลงรวมใจไตดำ มีนักเรียนคนไหนสนใจร่วมการแสดงไหมคะ มีไหม
หนูค่ะครู หูยมันเนอะ
เหมือนสวยอ่ะ
ใช่ รับยาลดความมั่นยะ
อันนี้พอพอพอ เราไม่ควรไปว่าเพื่อนแบบนั้นนะคะ เราควรเปิดโอกาสให้เพื่อนได้แสดงความสามารถ ไม่ควรดูถูกเพื่อนเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก นี่ แล้วพวกเธอสามคนน่ะ ไม่สนใจร่วมการแสดงบ้างเหรอ
หนูรำไม่เป็นค่ะ
หนูก็รำไม่เป็นค่ะ
หนูเต้นเป็นแต่เคป๊อปอะค่ะ
เห็นไหม พวกเธอสามคนก็รำไม่เป็น เพราะฉะนั้นเราไม่ควรไปว่าเพื่อนแบบนั้นนะคะ อ่ะหนูจ๋า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เรามาเริ่มซ้อมกันเลยนะคะ
ค่ะครู
อ่ะ เรามาเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องการเขียนจดหมาย
รักอะไรไม่เท่า รักอะไรไม่เท่า เท่าหมู่เฮารักเจ้าตายดา
สวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมงานสืบสานประเพณีไทยทรงดำในวันนี้ การแสดงชุดพิเศษ ชุดแรกเป็นการแสดงของนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนทอง มาในชื่อชุด รวมใจไตดำ หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงด้วยค่ะ
ใจดำและทุกท่านที่มา ขอละให้สุขสมหวัง ขอละให้สุขสมหวังพี่น้องใจดำและทุกท่านที่มา กราบขอบคุณงามงามแทนสืบทอดประเพณีนา
ทำไมเธอรำสวยจังอ่ะ
ใช่ใช่เธอช่วยสอนเรารำได้ไหมอ่ะเรารำไม่เป็นปกติเราเต้นเป็นแต่เคป๊อปอ่ะ
พวกเราขอโทษนะที่ว่าเธอดำอ่ะ ต่อไปนี้พวกเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ มาวางมือสัญญากันเถอะ โอ้ยเดี๋ยวทำไมเราคันจังเลยอ่ะ
นี่เต แกเป็นอะไรเนี่ย เห็นเกาทั้งวันเลย คันเหรอ เป็นขี้กากหรือไง
ฉันสั่งครีมมาจากไลฟ์สดอ่ะท่านเขาบอกว่าทาชาตินี้ขาวยันชาติหน้าเลยนะแก
เฮ้ย น่าจะเป็นครีมตัวเดียวกับที่เราสั่งมา แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้หรอกนะ เพราะว่าเราดูแล้วอะมันไม่มีอย.อะแล้วว่าโฆษณาน่าจะเกินจริงแหละ
ว้ายอยากสวยอยากขาวอยากใสอยากปังแต่พังแทน
พอพอหยุดเถียงกันเถอะ พาเตไปหาหมอก่อน
ไปไปไปหาหมอกัน
เฮ้ยพวกแกดูข่าวนี้สิ
ข่าวอะไร
ก็ข่าวที่เจ๊กิ่งถูกจับไง
ไอ้กิ่งไหน
ก็กิ่งที่เขาขายครีมลกไก่ไงที่เตเคยซื้อมาใช้อ่ะ ตอนนี้เขาถูกจับแล้วนะ
ถูกจับข้อหาอะไรอะ
ก็ข้อหาโฆษณาเกินความเป็นจริงไง แถมยังใส่สารอันตรายลงไปในครีมอีก
โอ้ยฉันนี่ร้องเลย
ร้องไห้สงสารเจ๊กิ่งเพราะถูกจับนะเหรอ
ร้องไห้เพราะเสียตังค์แอบซื้อมาตั้งหลายกระปุกแน่
โอ้โอไม่เป็นไรนะเพื่อน เพราะทุกความผิดพลาดคือประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ ทีหลังจะได้ไม่ต้องเชื่อโฆษณาเกินจริงอีก และเราคงภูมิใจในสิ่งที่เรามีปะปะปะไปซ้อมรำกันเถอะ
ไปไม่เป็นไรนะ
รักเอ้ยรักเอาเชือกมาชักรักไม่เฮหัน รักเอ้ยรักเอาเชือกมาชักรักไม่เฮหัน รักอะไรไม่เท่า รักอะไร